สวัสดีครับพี่ๆครับ วันนี้ผมจะพาพี่ๆมาศึกษาเกี่ยวกับพระสมเด็จวัดบางขุนพรหมกันนะครับ พี่ครับ วิธีดูพระ วัดบางขุนพรหม ดูง่ายมากเลยครับพี่ สิ่งที่พี่ จะต้องดูเป็นอันดับแรกนะครับ ดูภาพกว้างๆพระบางขุนพรหม กรุใหม่มักจะมีคราบกรุติดที่ตัวองค์พระ อย่างเห็นได้ชัดนะครับเหมือนในรูปเลย ซุ้มนะครับพี่ จะคมนะครับ ไม่ใหญ่เห็นไหมครับซุ้มจะคมไม่ใหญ่ บางองค์ มีขอบกระจกนะครับ หรือขอบบังคับพิมพ์นะครับเห็นไหมครับ หรือไม่มีก็ได้นะครับ และที่สำคัญ บริเวณ นะครับบริเวณ ขอบข้าง จะถูกตัด ที่มี มุมตรงนะครับไม่เฉียงเห็นไหมครับ จะตรงมากไม่เฉียงเห็นไหมครับ จะเห็นขอบบังคับเห็นไหมครับแล้วแต่นะครับแล้วแต่จังหวะตัดของแต่ละองค์นะครับอาจจะชิดก็จะไม่เห็นถ้ามีเนื้อเกินก็จะเห็นชัดนะครับ สิ่งที่ พอจะดูได้นั่นก็คือบริเวณหน้านะครับ จะมีลักษณะกลม แล้วก็จะมีเสียงตรงนี้ขึ้นมานะครับชนขอบแต่พระองค์นี้นะครับมีคราบกรุขวางอยู่อาจจะมองไม่เห็นชัด วงแขนนะครับลักษณะ วงแขนทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาจะไม่เท่ากันนะครับสังเกตให้ดีนะครับ ฝั่งขวาขององค์พระ จะออกมากว้างกว่าฝั่งซ้ายองค์พระนะครับ ร่องจะลึกคมชัดเห็นได้ชัดนะครับ เห็นไหมครับ ฐาน จะมี1 2 3ฐานที่3นะครับ จะไม่มีเส้นหรืออาจจะเห็นบางๆมา เห็นบางๆเลยนะครับแต่ถ้าเห็นเป็นขอบเส้น ชัดเจนนะครับในฐานที่3ส่วนใหญ่พิมพ์นั้นจะเป็นพิมพ์เส้นด้าย แต่อย่างแบบนี้นะครับส่วนใหญ่จะเป็นพิมพ์สังฆาฏินะครับ ต่อมา พระองค์นี้นะครับมวลสารจะน้อยนะครับมวลสารจะน้อยจึงมองไม่เห็นมวลสารสักเท่าไหร่นะครับ พระองค์นี้จะมีเรื่องของเนื้อนะครับ ดูเหมือนจะเป็นลักษณะเหมือนอิฐเก่านะครับ ที่นำมาสร้างเพิ่มอาจจะเป็นอิฐกระเบื้องที่มุงหลังคาโบสถ์ที่เคยมีประวัติว่านำมาเป็นส่วนหนึ่งของมวลสารนะครับ จะ มีลักษณะที่แตกต่างกับเนื้อองค์พระ เนื่องจากเนื้อองค์พระนะครับพี่ เป็นเนื้อของปูนเปลือกหอยนะครับ ดังนั้นมวลสารอื่นๆที่มาผสมนะครับ จะน้อยมากนะครับ อาจจะเห็นบ้างอย่างองค์นี้นะครับ จะเห็นเป็นเหมือนอิฐแดงๆนะครับ บริเวณนี้นะครับ จะเห็นชัดเลยว่าคนละเนื้อ ด้านหลังจะเรียบนะครับ แต่พระองค์นี้ มีคราบกรุฝัง หนาแน่น ยึดแข็งกับองค์พระ อย่างนี้ดูง่ายเลยครับพี่ อย่างนี้ดูง่ายมาก ยิ่งมีคราบอย่างเงี้ยชัดเลยครับพี่ เห็นไหมครับ ผิวจะแห้ง เนื่องจากว่าผมได้ทำการล้างด้วยน้ำร้อนนะครับ น้ำอุ่นมาล้างขัด ผิวจะแห้งนะครับ และที่สำคัญนะครับพี่ คราบเหล่านี้นะครับ เกิดขึ้น2อย่างครับ อย่างแรกเกิดขึ้นจากธรรมชาติ เพราะเป็นพระกรุนะครับ อย่างที่2เกิดขึ้นจากมือของชาวบ้าน ที่เข้ามาตกพระ สงสัยกันแล้วใช่ไหมครับพี่คำว่าตกพระคืออะไร สมัยก่อนนะครับ พระเริ่มมีมูลค่า การเช่าหาบูชา ชาวบ้านเลยเข้ามา ใช้คำว่า แอบนำพระในกรุ ออกไปขายนะครับ ในเวลากลางคืน เนื่องจาก กรุที่บรรจุพระนะครับ ด้านบนมีช่องว่าง ชาวบ้านจึงนำเชือกมาผูกกับดินเหนียวๆหรือวัสดุที่เป็นยางนะครับ แล้วหย่อนลงไป เมื่อปลายเชือกที่ผูกไว้กับวัสดุที่เป็นยางเหนียว แตะที่องค์พระ ก็จะสาวขึ้นมา พระบางองค์นะครับ ได้ร่วงลง ในขณะสาว ดังนั้นนะครับพี่ ดังนั้น คราบเหล่านี้ก็จะเป็นคราบยางเหนียว ที่เกิดขึ้นตอนที่ ชาวบ้าน ได้โยนเชือกนะครับ มาแตะองค์พระ พอยางเหนียว นะครับ เกาะตัวตามองค์พระแล้วร่วงลงไปยังข้างล่างนะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือ จะไปจับกับ ก้อนพระธาตุเล็กๆนะครับ ฝังตัวอยู่กับองค์พระแน่น แล้วเป็นคราบที่ล้างไม่ออกนะครับ ฝังแน่นมาก เดี๋ยวผมจะให้พี่ๆได้เห็นกันชัดๆนะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตซูมเข้าไปอีกนะครับ เพื่อให้พี่ได้เห็นผงเม็ดพระธาตุนะครับ ที่อยู่ในเนื้อขององค์พระนะครับ ลองมาดูกันชัดๆนะครับพี่ เห็นไหมครับพี่ นี่เม็ดเห็นไหมครับนี่เลยเม็ดใสๆเห็นไหมครับ นี่2-3 เม็ดเห็นไหมครับกลมๆใสๆอย่างนี้เลยครับ นี่คือเม็ดพระธาตุที่อยู่ในกรุนะครับ คราบเหล่านี้นะครับร่วงลงไปทำให้ไปจับตัวอยู่กับเม็ดพระธาตุที่อยู่ในกรุเห็นไหมครับเต็มไปหมดเลยครับพี่ เห็นไหมครับกลมๆเต็มไปหมด อันนี้ก็มีนะครับ นี่ก็มีเห็นไหมครับนี่เลยเห็นไหมฮะ กลมๆ ถ้าพี่เจอพระ ที่มีลักษณะแบบนี้นะครับ ฟันธงได้เลยครับพี่เป็นพระแท้ ส่วน ความสวยงามขององค์พระก็ขึ้นอยู่กับว่าพระได้เจอการกระแทกแค่ไหน อย่างพระองค์นี้เห็นไหมครับพี่ ร่องรอยของการ กระแทกร่วงลงมาเห็นไหมครับมีการกระเทาะบริเวณนี้นะครับ แต่องค์หน้าขององค์พระยังอยู่เหมือนเดิมนะครับกลมๆเล็กๆส่วนตรงนี้ก็จะเป็นคราบ นะครับ ด้านหลัง หนักเลยครับด้านหลัง เดี๋ยวลองมาซูมดูนะครับว่าเนื้อของ ผิวองค์พระเป็นอย่างไรนะครับ เห็นชัดไหมครับพี่เม็ดเล็กๆเรียงตัวเต็มไปหมดเลยเห็นไหมครับ เนี่ยครับพี่ เม็ดพระธาตุเล็กๆที่อยู่ในกรุบรรจุไว้นะครับ พอชาวบ้านได้ตกพระแล้วพระร่วงลงไปนะครับยางที่ชาวบ้านนำมานะครับไม่ว่าจะเป็นยาง จากต้นไม้หรือสังเคราะห์ก็แล้วแต่นะครับ ก็จะเกาะฝังอยู่ที่องค์พระแน่นเมื่อร่วงลงไปนะครับเจอเม็ดมวลสารต่างๆไม่ว่าจะเป็นเม็ดพระธาตุกรวด ทรายเอยอะไรเอยประมาณนี้ครับก็จะก่อตัว ติดอยู่กับเนื้อองค์พระแกะไม่ออกนะครับ แค่นี้เลยครับพี่ พี่ดูแค่นี้เลยง่ายมากและนี่คือพระแท้ นะครับ นี่คือพระแท้มีเม็ด ที่เป็นเม็ดพระธาตุเล็กๆเต็มไปหมดเลยนะครับและที่สำคัญ พระ ที่เป็นพระของวัดบางขุนพรหมนะครับ โดยเฉพาะกรุใหม่นะครับ ค่อนข้างที่จะหนักไปทาง ผงปูนเปลือกหอย มวลสารจะน้อยพี่จะเห็นว่า บริเวณแม่พิมพ์ที่ถูกตัดนะครับมีร่องรอยการเฉือนเนื่องจากมีการตัดในลักษณะที่ตั้งแล้วก็ตัดเฉือนลงไปนะครับตัดเฉือนไปอย่างนี้ตัดเฉือนไปอย่างนี้เห็นไหมฮะ จะมีลักษณะที่เป็นริ้วของการเฉือนแต่เนื้อมวลสารจะแน่น เห็นไหมครับเนื้อมวลสารจะแน่นดูด้านข้างเราจะรู้เลยว่า ถ้าเป็นพระ ของวัด บางขุนพรหม จะไม่ค่อยเจอเม็ดมวลสารเหมือนพระวัดชโยนะครับ หรือ ในส่วนของวัดระฆังนะครับไม่ว่าจะเป็นพระสมเด็จ ที่เป็นของสมเด็จพระอาจารย์โตนะครับหรือเป็นพระปิลัน พระเหล่านั้นจะมีมวลสารค่อนข้างเยอะนะครับดังนั้นถ้าเป็นพระของวัดบางขุนพรหมนะครับพี่ จะต้องหนักแน่นนี่คือข้อแตกต่างนะครับจะต้องหนักแน่นเห็นไหมครับ จะหนักไปที่ คราบนะครับคราบกรุเลยครับพี่คราบกรุที่ก่อตัวฝังแน่นถ้าเป็นภาพอย่างเงี้ยชัดเลยครับพี่ถ้าเห็นอย่างนี้เห็นไหมครับ จะซูมให้เห็นชัดๆอีกครั้งนะครับเห็นไหมครับ พี่ดูสิครับแข็งมาก ก่อตัวขนาดนี้เลยเห็นไหมครับพี่ ฝังลงไปในเนื้อองค์พระเลยเห็นไหมครับ นี่คือพระสมเด็จบางขุนพรหมนะครับ วิธีสังเกตง่ายๆเห็นไหมครับ เจอแบบนี้เช่าหาบูชาเลยนะครับพี่ เห็นไหมครับคราบมีรอบเลยและที่สำคัญเห็นไหมครับการเฉือนอย่างที่ผมบอกครับ จะเฉือนออกมาตรงมากเห็นไหมครับตรงเลยครับ จะไม่โค้งงอนะครับจะไม่มนนะครับเฉือนตรงจะมีขอบบังคับพิมพ์เนี่ยครับพี่ มีหรือไม่มีก็ได้นะครับเพราะบางครั้งการเฉือนนะครับเฉือนชิดก็จะไม่เห็น เฉือนเนื้อเกินก็จะเห็น ซุ้มจะบางนะครับ แต่คมนะครับพี่คมมากเห็นไหมครับ ฐาน ลักษณะฐานทรงมือ นี่คือพระสมเด็จบางขุนพรหมดังนั้น ถ้าพี่ๆคนไหน ต้องการบูชาพระนะครับ ที่เป็นพระสมเด็จ พี่ครับพระสมเด็จบางขุนพรหมดูง่ายมากเลยครับพี่ แค่พี่เห็นสิ่งที่ผมแนะนำไปไม่ว่าจะเป็นคราบเกาะเม็ดพระธาตุเล็กๆขาวๆแดงๆนะครับเกาะอยู่ที่คราบนะครับพี่ครับ เช่าบูชาเลยครับพี่วิธีดูง่ายๆแล้วพี่ก็จะได้พระแท้มาไว้บูชานะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชม ไว้โอกาสหน้าผมจะนำพระดีๆนะครับ เทคนิคง่ายๆในการศึกษาหาเช่าพระมาบูชานะครับ แล้วจะนำ พระเหล่านั้นมาฝาก ให้พี่ๆได้ศึกษากันอีกนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ